กฎกติกาใหม่ๆที่ออกมาแบบเหมาไม่กดมิเตอร์นั่นก็เพราะคนกลุ่มเล็กๆสร้างกันขึ้นมาที่จอดกันเป็นตับในที่ห้ามจอดเรียกว่าไม่ให้ความสำคัญกับกฎจราจร แท็กซี่สาธารณะส่วนหนึ่งก็พยายามที่จะสร้างกฎกติกาใหม่ๆขึ้นมาสำหรับผู้โดยสารเรียกว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ทำกันไม่หยุด อย่างภาพที่เห็นตรงข้ามกรมการขนส่งทางบกเนี่ยพี่เขาปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารที่จะไปด้วยการกดมิเตอร์ ก็รู้ทั้งรู้ว่าผิดกฎหมายก็ยังทำกันอยู่ได้ เนี่ยแท็กซี่มิเตอร์ไม่ใช่หรือครับทำไมไม่รีบรับรีบไปต่อรองราคากันอยู่นั่นแหละรถติดแล้วนะครับรู้หรือยัง แหมพอโดนจับก็ร้องอ้างสารพัดแก๊สหมดบ้างส่งรถไม่ทันบ้างคุยกันไม่รู้เรื่อง ขอบอกกันตรงนี้เลยนะครับว่าการที่ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกผู้โดยสารโดยไม่มีเหตุอันควรถือเป็นความผิดหรือโทรแจ้งได้ที่ 1197 มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทอีกทั้งทางกรมการขนส่งทางบกจะมีมาตรการลงโทษตามกฎหมายด้วยการตัดคะแนนความประพฤติในการขับขี่รถ 20 คะแนนและถูกพักใบอนุญาตขับขี่ 15 วัน
ขอใบอนุญาตขับขี่ครับนี่อ้างเป็นเพื่อนกับพักดี31ด้วยนะครับปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
นี่แหละครับคือผลงานการไม่เคารพกฎจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจกลัวรถท่านจะหายเลยเอาโซ่มาร้อยให้และไม่ต้องห่วงว่ารถจะหายไปไหนแต่ค่าจอดของการไม่เคารพกฎกติการาคาแพงหน่อยนะครับเพราะถือว่าท่านไม่มีระเบียบวินัยนี่ก็เป็นส่วนน้อยที่ยังสร้างปัญหาให้แท็กซี่ส่วนใหญ่ที่ผ่านๆมาการบริการยังไม่เข้าตาจะมาขอขึ้นราคาค่ามิเตอร์อีกบอกตรงๆว่ารอไปก่อนก็แล้วกันเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี